วิธีสมัครเข้าใช้งานแอป เก้าแปดเก้า Velaa มีกี่ขั้นตอนไปดูกัน สำหรับพนักงานใหม่ สามารถสมัครเข้าสู่ระบบได้ก่อนเริ่มงาน สาม วัน โดยสามารถดาวน์โหลดแอปได้จาก App Store หรือ Play Store หนึ่ง กรอกชื่อผู้ใช้และรหัสผ่าน หากสมัครครั้งแรก ชื่อผู้ใช้งาน ใช้เป็นรหัสพนักงาน ส่วนรหัสผ่าน ใช้เป็นเบอร์โทรศัพท์ เบอร์โทรศัพท์ต้องใช้เบอร์ที่แจ้งไว้กับ เอช อาร์ เท่านั้น หากจำชื่อผู้ใช้งานหรือเบอร์โทรศัพท์ไม่ได้ ให้ติดต่อเจ้าหน้าที่ เอช อาร์ สอง ยืนยันรหัส โอ ที พี โดยรหัส โอ ที พี จะถูกส่งผ่านข้อความไปยังเบอร์โทรศัพท์ สาม สร้างผู้ใช้และรหัสผ่านใหม่ กำหนดชื่อผู้ใช้ กำหนดรหัสผ่านตามเงื่อนไข ยืนยันรหัสผ่าน โดยรหัสผ่านทั้งสองช่องต้องเหมือนกัน และอย่าลืมอ่านทบทวนและทำความเข้าใจเกี่ยวกับนโยบายข้อมูลส่วนบุคคล และข้อตกลงเกี่ยวกับการใช้งาน ชื่อผู้ใช้และรหัสผ่านที่สร้างใหม่นี้สำคัญมาก ใช้สำหรับเข้าใช้งานแอปในครั้งถัดไป สี่ สร้างรหัสพิน สร้างรหัสพิน หก หลัก และในครั้งแรกต้องยืนยันรหัสพินอีกครั้ง แค่นี้เราก็สามารถเข้าสู่ระบบได้แล้ว โดยสังเกตได้จากมีแจ้งเตือนว่า เข้าสู่ระบบเรียบร้อย